สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับเดี๋ยวบ่ายวันนี้นะวันหยุดนะ มารีวิวตัวนี้ก่อนนะครับเป็นโรบิ้น NB 2200นะฮะโรบิ้นตัวเล็กนะครับที่หลายท่านถามหาเยอะมากเลยนะครับ ว่าโรบิ้นตัวเล็กเข้ายาง มากิต้าเข้ายางคืออันเดียวกันนะฮะนี่นวมโรบิ้นอันเดียวกันนะครับ แต่ตัวนี้สวยนะ ใบมีดที่ท่านเห็นเนี่ยผมไม่ได้แถมนะครับย้ำนะครับพี่ไม่ต้องขอเลยนะครับหลายท่านเวลาผมรีวิวแบบเนี้ย ใบมีดทำไมไม่แถมแบบนี้เราไม่ได้แถมอันนี้คือเป็นใบที่เราเอาไว้ใช้ test เนี่ยฮะก็คือเครื่องทุกตัวเราจะไป test ตัดมาเห็นไหม เราก็จะใช้ใบเดียวเรานี่แหละนะครับถ้าพี่ขอไปเนี่ยผมไม่มี test ตัวอื่นนะครับ นี่สติกเกอร์หางนะครับ โรบินน้อยลานเบาด้วยนะน้ำหนักเบาเพียง 3.8 กิโลกรัมนะครับ ลานดึงเบา น้ำหนักเบา เดิมๆจากประเทศญี่ปุ่นราคา โอน 3,200 ราคาปลายทาง 3,400 ของแถมครบนะครับก็จะเป็นใบมีด12 นิ้ว แล้วก็ <coughs> สายสะพายเครื่องมือแล้วก็กระปุกผสมน้ำมันนะครับนี่ใครที่ชื่นชอบสภาพดีๆนะตัวน้ำหนักเบาๆนะเบานะ นี่ไม่บุงไม่บันลานดึงเบาอีกต่างหากนะครับ ผมจะดึงดูก่อนนะครับเผื่อแบบมันติดนะครับโอ้ยมันติดเฉยเลยครับผม นี่สวิตช์ดับอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวยังไงดีเนาะ เดี๋ยวอยากให้ฟังรอบเร่งนะผมอยากให้ฟังรอบเร่งนะ เดี๋ยวจะให้น้องๆสักคนหนึ่งสตาร์ทแล้วเร่งให้ผมฟังหน่อย เดี๋ยวหาคนว่างก่อน ดูนะครับ ติดคิวฮะเนี่ยฮะรีบแพ็คส่งนะครับ เดี๋ยวไม่ทันนะครับสวยๆยังมีอยู่นะครับ สวยๆยังมีนะครับ ใครที่มองหานะครับนี่มีเจ้าของหมดครับดูข้างในนะฮะ ดูนะครับ นี่นะครับ ซื้อก่อนสวยก่อนนะครับ F ก่อน เจมมาเร่งตัวนี้ให้พี่หน่อยสิ เดี๋ยวให้น้องเจม เร่งให้ดูนะครับเดี๋ยวดูรอบเร่งมานะครับนี่โรบินนะโรบิน ดึงได้เลยครับติดละ ลานเบา แล้วข่าวดีสำหรับรุ่นนี้นะครับก็คือถังผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วครับมีวางจำหน่ายแล้วด้วยนะครับถังรุ่นนี้นะครับใครมีปัญหาเรื่องถังแตก ยินดีให้บริการครับมีขายครับตรงรุ่นเลยนะครับสำหรับ รุ่นนี้นะครับอ้าวใครที่มองหาอยู่นะ ลานเบาน้ำหนักเบา สีโรบินด้วยนะนี่เป็นสีโรบินนะสีเหลืองกับสีแดง ถ้าเป็นสีเขียวจะเป็นสีมากิต้านะครับเดิมๆญี่ปุ่นนะครับ คันเร่งเป็นแบบเร่งค้าง เดิมๆญี่ปุ่นนี่หาง ตึบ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 นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็จัดได้เลยครับ 3,200 รวมส่งครับสวัสดีครับ